ค่ะวันนี้นะคะก็ ขอเล่าเคสเพิ่งโทรมาเมื่อกี้แล้วกัน ก็ส่วนใหญ่คำถามที่อาจารย์จะโดนถามบ่อยที่สุดนะคะ ก็คือ สี่สิบ กว่าไปไหนได้มั่งคะ ผู้หญิง หรือ สี่สิบ กว่า สามสิบ กว่าผู้ชายทับไปไหนได้มั่งคะ สิ่งที่อาจารย์จะต้องถามกลับก็คือ เออ บอกนิดนึงได้ไหมคะ อาชีพอะไรคะ สอง ความสามารถประมาณไหนคะ แล้วก็ทำอะไรมาก่อนคะ คือแบบเสียเวลาเราก็จะแบบมานั่งคุยคุยกันจริงๆ แล้วเราก็จะแบบเราก็จะเจออย่างนี้ค่อนข้างเยอะนะหนึ่ง เด็กอาจจะจบปวช ปวส ปตรีมา สอง เอ่อ เด็กทำงานแบบ ไม่ได้ตรงกับสายที่เรียนมา ซึ่งก็ไม่แปลกเนาะ สาม สายที่เด็กทำส่วนใหญ่มันจะเป็นสายจับฉ่ายบ้าง สายจับฉ่ายก็คือสายอาจจะเป็นบริหารทั่วไป อาจจะเป็นแบบธุรการทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสายพวกเนี้ย อืม มันหางานลำบากมาก <laughs> นึกออกใช่ไหม คือแล้วแต่เด็กกลุ่มนี้ก็จะแบบ งานเกษตรได้ไหมคะ จะไปเกษตรได้ไหมคะ จะไปเกษตรได้ไหมคะ ประเด็น ประเด็น อาจารย์เล่าให้ฟังก่อนเนาะ งานเกษตรนั้น เอ่อ เกษตร เกษตรเมืองไทยไปได้กี่ประเทศ เกษตรเมืองไทย ทุกคนก็ความสามารถของคนไทยเนี่ย มีคุยความสามารถในการทำเกษตร ใช่ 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 พูดถูก พูดงี้ก็ถูกอีก แต่ แต่คู่แข่งมันก็จะเยอะมาก นึกออกใช่ไหม ในบางประเทศก็คือมันไม่มีโควต้าเกษตร แต่ส่วนใหญ่แล้วเราก็ชอบโดนหลอก โดนหลอกเรื่องโควต้าเกษตร นึกออกใช่ไหม คือแบบ เอ่อ อาจารย์ก็ อาจารย์ก็ส่วนใหญ่แล้วเนาะ ถ้าในฐานะของอาจารย์ด้วยความที่ว่า เขาไปทำงานโรงงาน ถ้าเกิดว่าเป็นงานโรงงาน ถ้าสมมติว่าอย่างเป็นงานโรงงานไปประเทศนั้นประเทศนี้ พอเป็นงานโรงงาน การคัดตัวภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ ภาษาจีนก็ไม่ได้ ทักษะงานโรงงานมาก่อนก็ไม่มี เอ่อ ภาคงานบริการงั้นไปนวดไหม ไปทำอะไรไหม อ้อไม่เอาเลยค่ะ นู่นนี่นั่นโน่น คือแบบ อืม อาจจะเป็น ถ้างี้อาจารย์แนะนำอาจจะเป็นแบบว่า ถ้าไม่งั้น เออ ถ้าอาจารย์แนะนำก่อนนะ คือ หรือไม่ก็ดู ดูจากประวัติแล้ว คือไม่ต้องโน่นไม่ต้องนี่ อาจจะเรียนอาหารไปทำอาหารก่อนก็ได้ มีใบอาหารปั๊บนึง แล้วถ้ามีเพื่อนมีฝูงชวนจะไปไหน อันนั้นก็ค่อยไม่ต้องอยู่ในระบบของการจัดหาปกติก็ได้ หรือว่าจะไปรัฐต่อรัฐจัดส่งก็ได้ ก็ไปทำงานโรงแรมซะ คืองานจับฉ่ายเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ยาก คือหางานให้ประสบความสำเร็จก็ยากนึกออกใช่ไหม ไอ้นี่ก็ ก็ค่อนข้างยาก คือถ้าไม่งั้นก็ต้องเสียเวลาเรียน skill ใหม่ เรียน skill ใหม่แล้วก็แล้วก็ take ข้อมูลใหม่นะคะ แต่กรุงโรมอย่างที่บอกอะกรุงโรมก็ไม่เคยสร้างวันเดียวอะ เธอจะให้ฉันแบบว่าเรียนเสร็จแล้วเธอจะบินโดยที่ว่า หนึ่งทักษะอะไรเธอก็จะไม่ทำสองอาชีพเธอก็จะไม่ทำตามนั้นสามเธอเรียนเสร็จเธอก็จะบินเลยอย่างเงี้ย คือ คืออันเนี้ยเมื่อกี้เขาก็บอกว่ามาจากแถวแถวบ้านแถวแถวบ้านเขาบอกว่าที่เนี่ย มีคนพาไป คือแบบที่เนี่ยแบบเหมือนเพื่อนเขาเอาไปดีมากเลยนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบไปจริงบอกก็แน่นอนฉันไม่ได้ทำอะไรหลอกลวงแต่แต่แต่ ลองไปถามก่อนว่าทักษะที่มาคืออาจารย์ก็เลยถามเขาว่าทักษะเนี่ยถ้าเกิดว่าทักษะคุณน่ะมันเป็นแบบ เหมือนทักษะเคยไปอยู่งานโรงงานมาทำคุมเครื่องจักรมาหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ย เออหรือไม่อาจารย์ก็เรียกว่าเออเออเอองั้นเอาประวัติมาทิ้งไว้ก่อนละกัน คือเราไม่เราไม่ได้ห่วงว่าหนึ่งสองสามแต่เราห่วงเด็กว่า เฮ้ยถ้ามึงจะไปเฉพาะงานเกษตรมึงระวังโดนหลอกเยอะๆนะ ถ้าถ้าอยู่เชียงรายก็เข้ามาคุยกันดีกว่าเนาะ เออวันวันหนึ่งก็จะเจออะไรแบบ คือเพราะว่าเราอยู่แบบเราไม่ได้อยู่แบบขายฝันนะนึกออกเนาะแล้วก็เราก็ไม่ได้อยู่แบบ เราอยู่แบบ เราได้ลูกค้าแบบ word of mouth อ่ะ คือแบบเราก็เลยแบบเออเอออะไรยังไงแต่ว่าอยากจะบอกให้ฟังว่าเออค่อยๆเดินเนาะ อันไหนไม่รู้ก็ค่อยๆหาความรู้ไปนะคะแล้วก็ เออหลอกไม่หลอกจริงไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครตอบใครได้หรอก ยกเว้นแต่ว่าเราก็ต้องค่อยๆดูค่อยๆศึกษาถ้าอะไรเราไม่รู้ก็เดี๋ยวนี้นะคะอินเทอร์เน็ตก็ช่วยเยอะ ช่วยเยอะมากนะคะ เราก็ค้นจากเน็ตได้นะคะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังเนาะ อยู่เชียงรายไว้มาคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ